ศาลากู่แก้วค่ะ นคร <laughs> ลืมว่านครพนมละศาลากู่แก้ว สำนักพุทธเนาะ อยู่จังหวัดหนองคายค่ะ คันเพิ่มมาหนองคายก็ขอคือแวะมาเบิ่งกันด้วยค่ะ เพราะว่ามันหลายเด้อค่ะยายไม่ทันได้พาอ้อมไปอยู่นี่ เนาะ จักเลยเบิ่งทางเรือก่อน ย่างหาคุณตาก่อนเด้อตาฝรั่งเพิ่นย่างไปทางเรือแล้ว องค์นี้สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเออฉันเรียนอยู่มสองอยู่ตอนนั้น นี่ค่ะ คันได้มาหนองคายกับแวะมาเบิ่งเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็เห็นแต่ในหนังสือ เห็นแต่ในหนังสือ พระพุทธเจ้าได้ยายนางยาพายางกันเด้อองค์พญานาค เจ็ดเศียรพระพุทธเจ้า ศาลากู่แก้ว จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวยายเบิ่งก็ได้ประวัติยายก็เบิ่งมันยาวเนาะ นะคะ ถ้าใครได้ผ่านมาทาง หนองคายก็แวะมาชมได้เด้อ คุณตาไปไหนล่ะโน่น คุณตาอยู่ทางนั้น เยอะมาก โก อร่อย
A lot. It's beautiful.
โอ้โหอร่อย
Oh,
กลางคืนเสือละเฮามายะอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มีคือกลางคืนจะมีกล้าเฮามา อันนี้อันนี้เบิ่งกันนะค่ะซื้อว่าเสลือน เทวาลัยปางนี้ พระเจ้าย่า พระอุมาลีหรือพระสันติ ประวัติก็อ่านเธอไม่ทันพี่น้องเอ้ยมันหลายโพด เดี๋ยวยาย Mukda พาไป ชมเด้อค่ะ